นายกรัฐมนตรีมีกำหนดเข้าร่วมการประชุม World Economic Forum ประจำปี 2568 เพื่อดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศ ตอกย้ำให้นักลงทุนและภาคเอกชนเชื่อมั่นในโอกาสของประเทศไทยตามแคมเปญ 2568 โอกาสไทยทำได้จริง นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี มีกำหนดเข้าร่วมการประชุม World Economic Forum ประจำปี 2568 หรือสภาเศรษฐกิจโลกครั้งที่ 55 ระหว่างวันที่ 20 ถึง 24 มกราคม 2568 ณ เมืองดาวอส สมาพันธรัฐสวิส หรือที่เรียกว่าการประชุมดาวอส เป็นการประชุมที่มีฐานะเป็นองค์การระหว่างประเทศที่ไม่ใช่ระดับรัฐบาล เพื่อประสานความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชน โดยมีสมาชิกหลากหลายระดับและหลากหลายบทบาท รวมทั้งผู้บริหารสูงสุดของบริษัทชั้นนำของโลกมาร่วมประชุมหารือกัน เพื่อเสนอแนวทางในการกำหนดนโยบายด้านเศรษฐกิจ สังคมและการพัฒนา โดยนายกรัฐมนตรีจะนำเสนอนโยบายของไทยในการดึงดูดการลงทุนจากนานาประเทศ รวมทั้งบริษัทเอกชนในอุตสาหกรรมชั้นนำต่างๆของโลก พร้อมกับนำเสนอซอฟต์พาวเวอร์ของไทย ที่นายกรัฐมนตรีตั้งใจให้เป็นอุตสาหกรรมหลักตัวใหม่ ที่สร้างรายได้ให้กับประเทศ
ครั้งนี้จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะไปประชาสัมพันธ์ว่าประเทศไทยมีศักยภาพอีกเยอะมากๆ ไม่ว่าในเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ของเรา ในเรื่องการเกษตรของเรา ในเรื่องประเทศที่พร้อมสำหรับการลงทุน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะไปสื่อสารด้วยตัวเองไปยืนยันนะคะ พอ ได้ รัฐมนตรีได้รองนายกไปได้นายกไป ยืนยันว่าประเทศเรามีศักยภาพและมีความพร้อมมีคนที่มีศักยภาพด้วย ก็อันนี้คิดว่าน่าจะสามารถดึงดูดการลงทุนเพิ่มมากขึ้นได้นะคะ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นแรงบันดาลใจเล็กๆให้กับคนไทยว่ารัฐบาลกำลังทำเรื่องที่เป็นการสร้างโอกาสให้กับประเทศอย่างเต็มที่เริ่มตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการ kick off ที่ เคยพูดไว้ว่าให้เป็นปีแห่งโอกาส เพราะฉะนั้นก็มั่นใจค่ะว่าอันนี้ต้องเป็นปีแห่งโอกาสแน่นอน
การเดินทางเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ นายกรัฐมนตรียังมีกำหนดหารือทวิภาคี กับนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐอาร์เมเนีย และพบปะกับผู้ก่อตั้งและประธานบริหาร WEF รวมถึง CEO จากบริษัทชั้นนำของโลกในหลากหลายอุตสาหกรรมอีกด้วย